แกงเพกาใส่ปลาดุก สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้จอมจะพามาแกงเพกานะคะ แกงเพกาใส่ปลาดุกนะคะ เพกาหรือฝักลิกา บ้านจอมเรียกฝักลิกานะคะ ใส่กะทิลงไปก่อนนะ ใส่กะทิลงไปเคี่ยวให้แตกมันก่อนนะคะ จอมจะใส่แทนน้ำมันนะคะทุกคนนะ นี่ก็เป็นพริกแกงที่จอมตำไว้นะคะ เดือดดีแล้วนะใส่พริกแกงลงไปนะคะ ผัดให้หอมเลยนะ ผัดให้หอมเลย ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะ ไม่ใส่เยอะนะ พริกแกงตอนที่จอมตำจอมใส่เกลือไปด้วยเนาะ เดี๋ยวเขาจะเค็มนะคะ ใส่กะทิลงไปอีก ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะทุกคน น้ำแกงของเราเดือดแล้วนะคะทุกคน เดือดแล้วนะ ต่อไปจอมก็จะใส่ปลาดุกลงไปเลยนะคะทุกคน จอมเคยแกงครั้งหนึ่งแล้วเนาะ เคยแกงให้ดูครั้งหนึ่งแล้ว แต่ตอนนั้นจอมใส่หมูนะคะ วันนี้จอมจะใส่ปลาดุกนะ ปลาดุกอร่อยมากทุกคน อย่าเพิ่งไปคนเขานะคะ เขี่ยเขี่ยนิดนึง เขี่ยได้นะ เขี่ยเขี่ยให้เขาจมน้ำแกงนะคะ คนสักหน่อยนะ ติดก้นกระทะ เดือดแล้วคนได้ ปลาเริ่มสุกแล้วนะ เติมน้ำลงไปได้ ปลาดุกสุกแล้วนะคะทุกคนใส่เพกาลงไปเลย อันนี้จอมไปเผาไฟแล้วก็ล้างน้ำแช่น้ำเกลือแล้วนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะ สุกแล้วนะทุกคน สุกแล้วนี่ ขั้นตอนต่อไป ใส่กะเพราลงไปเลย คนนิดนึง โอเค สุกแล้ว อุ้ย น่ากินไหมทุกคน นี่ แกงเพกาใส่ปลาดุก หอมๆเลย นี่ หอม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 ทุกคน จ้า นี่ น่ากินไหม บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ฝากช่องเจ้าจอมอินดี้ด้วยนะจ๊ะ